มื้อนี้ก็ว่างๆเนาะ สิเอาคมจากเพื่อนๆมาฝาก เพื่อนฝากมาให้ แล้วก็สิหัดอ่านลองเบิ่งมันว่ามันสิคมส่ำใด คันว่าน้ำแนวน้ำท่าโตสูงบ่ฮ้อนต่ำ คันว่าเชือกไก่กุ้มหางสั้นบ่ฮ้อนยาว คันว่าพังคำแล้วบ่ทันตามสิได้คา
แต่ละสี
คันมี
เอาแป้งนัวมาแน่สิตำใส่พริกนี่
โอ้ยน้อ
อันนี้มันโมเมนแป้งนัวอันนี้นะแป้งคอยอันนี้ไปนี่โมเมนแป้งนัวนี่เอาไหม
ไปก่อนพี่น้อง
นี่
นี่
โอเค
เราคือสิบ่ใช่
เออ
เราปวดแข้งปวดขา
โอเคกอยให้เด้อเด้ออะ
ให้เรากินเป็นประจำ
ไปกอยให้แน่ไปกอย